เสียงอะไรวะพี่เสียงอะไรวะไม่รู้
ตัวอะไรวะพี่
มายังไงวะ มันผ่านไปเฉยมันมาไงวะ ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ย มาจากไหนวะ
ใครวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีแล้วก็พิซซ่านะครับจากช่อง นาย Official นะครับ
ครับผม
ก็พี่ๆเพื่อนครับวันนี้เนี่ยเราจะกลับมานั่งห้างที่เราเนี่ยเคยเจอหมีป่าเนี่ยมาจู่โจมเรานะครับ ไม่รู้ว่าห้างนั้นน่ะจะชำรุดมากแค่ไหนแล้วนะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยเรากลับมากันสองคนนะครับเพื่อเพื่อมาเป็นเพื่อนกันนะครับจะได้เกิดอันตรายใดๆเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันนะพี่นะ
อืม
จะได้คอยช่วยเหลือกันนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตเนี่ยเดินทางเข้ากันต่อก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่า เราเข้าป่าลึกอย่างเงี้ยเนี่ยเหนื่อยนะพี่นะก็อยากได้กำลังใจเนี่ยจากพี่ๆเพื่อนๆ
ใช่ครับ
เอฟ ซี นะครับก็โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อครับไป สภาพป่าทางเดินก็ จะรกนิดหน่อยนะครับ นี่นะ ก็ถือว่ารกพอสมควรนะครับพี่พี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อ ระวังนะพี่ ตอนนี้เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะพี่พี่ ป่าเนี่ยคือรกมากนะหนามก็คือเยอะมากนะครับ เฮ้ย ไม่หลงพี่ โอเคครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างที่ผมว่าเลยครับไป ก็พี่ๆครับ ระหว่างทางเดินเนี่ย ผมได้เจอกับเห็ดชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเนี่ยรับประทานได้นะครับเอาไปยำเนี่ยคือสุดยอดเมนูเลยนะครับ นี่คือเห็ดเท้าช้างนะพี่ๆ เจอไหมครับ ข้างในเนี่ยเป็นวุ้นนะครับ แป๊บนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นวุ้นแบบนี้นะ ต้องฉีกดูดีๆนะครับ เนี่ยสามารถทานได้นะครับ น้ำเนี่ยออกจืดๆหน่อยๆนะครับเหมือนถ้ากระหายน้ำถ้าหลงป่าเนี่ยสามารถรับประทานได้นะครับ ออกจืดๆนะพี่ๆขึ้นเยอะมากๆนะครับ คือ ดอกใหญ่มากๆนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไป โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้เดินมาถึงห้างที่ผมว่าแล้วนะครับ ห้างนี้เนี่ยเราเคยเจอหมีป่ารอบที่แล้วนะพี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นหมีควายมากินมะม่วงที่มันหล่นหรือเปล่านะครับพี่ๆนี่นะครับ
ข้างต้นมะม่วง
โอ้ ต้นมะม่วงใหญ่เลยนะครับพี่ๆ
น้องน้องเบิร์ด
โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับพิซซ่าขออนุญาตประกอบอาหารกันก่อนนะครับเพราะว่าเดินมาเนี่ย หิวมากๆแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไงผมขออนุญาตประกอบอาหารก่อนครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ย จะต้มไข่กันนะครับพี่พี่ ต้มมาม่าเลยทีเดียวนะ โอเคครับ ก็โอเคนะครับพี่พี่ ระหว่างต่อกับข้าวสุกเนี่ยแต่ผมเนี่ย จะลองขึ้นไปเช็คห้างนะครับว่ายังแข็งแรง เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานนะครับกลัวเป็นอันตรายด้วยนะครับ ดูบันไดเนี่ย ก็ยังถือว่ามั่นคงอยู่นะครับพี่พี่ โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู โอ้โหอันตราย มาก ถ้ากิ่งไม้หักแม้แต่ท่อนเดียวเนี่ยอันตรายนะครับ ดูดิพี่พี่ สูงนะ บอกเลย สูงมาก ถือว่ายังมั่นคงอยู่ นะครับ ห้างยังถือว่ามั่นคงอยู่นะพี่ วิวบรรยากาศ ด้านล่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ย เราทั้งสองคนเนี่ย จะเจอกับอะไรบ้างนะครับพี่ๆแต่รอบที่แล้วนะผมเองนะผมคิดว่าเป็นหมี ควายนะครับอาจมันเนี่ยจะมากิน ลูกมะม่วงป่านะครับก็เลย มาให้ ได้ยินเสียงแล้วก็เจอตัวเป็นครั้งคราวนะครับพี่ๆเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ได้ก่อไฟไว้ด้านล่างนะครับ ผมเองก็ลืมตัวไปนะครับถ้าก่อไฟถ้ามีควันเนี่ยสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ค่ายไม่กล้าเข้าใกล้ไฟนะครับเพราะว่าสัตว์ใหญ่เนี่ยกลัวไฟนะครับก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยผมนะครับขออนุญาตลงไปดูกับข้าวก่อนครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับ ตอนนี้เนี่ยกับข้าวของเราเนี่ยสุกหมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีมาม่าต้มแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ข้าวนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารครับ ลุยเลยพี่ นี้เนี่ยเราเนี่ยได้รับประทานอาหารเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาอยู่ กันบนห้างแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังรับน้ำยังรับน้ำหนักเราได้สองคนนะพี่นะ
ใช่ ยังไม่ชำรุดเท่าไหร่เลยยังแข็งแรงอยู่นะพี่นะ
ครับ ครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมนะครับขออนุญาตเนี่ยนั่งพักกันก่อนนะครับถ้ามีอะไร มาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้ครับพี่ๆ ได้ยินไหมพี่
เสียงใครวะ
เสียงใครวะ
ใครวะ
ไม่รู้
ได้ยินแต่เสียงไม่เจอตัว
ไม่รู้ใครนะครับ
อย่าว่าป่าความป่า
มาฟันป่าแถวนี้ คนหรือเปล่าวะ
เงียบๆนั่งดูก่อน
เจอไหม
มันพูดอะไรวะ
ไม่รู้ ถ้าได้ยินเสียงรถเนี่ยเราอยู่บนสันนะพี่พี่ มันเป็นเรื่องปกติเสียงรถมันขึ้นมา
มันกล้องในหุบเขา
อืมมันกล้องในหุบเขา ไปไหนหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กลัวเป็นอันตรายด้วย นะ พี่กลัวปะ
ไม่รู้ ยังจะทักเขาไหม
ไม่ทัก
นู่น
เรามาทักถามทำไมไปไหน
มันเดินเข้าป่าไปอย่างนู้นแล้ว
มึงโจ้ เรียกว่าอะไร ฮะ
เขาว่า
ยังคือใส่เว้ย 两块啊，มึงโจ้ 两块啊，昂钱，给了的好吗？给了的好，给占ภาษาดิโอ 给了เออเออ
นั่นแหละ
เอามีวะยังอ่ะ
นั่นแหละ
ลุงแกเดินมานี่แล้วนะครับ เอามีวะยังอ่ะ
เอาไว้ยังแน่
เออเออ ไอ้ยมังจอมาถ่ายไกด์เหรอ
เออมึงจะมาเลี้ยงขึ้นได้เวยแล้วก็ถ่ายใกล้แน่
เออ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  โหเสียงวิบากใต้เข่าดัง เอามีวะยัง เอาเดช่องเดมามาต้ม
อ๋อหลอกวีก็แน่
เออเออ มึงเจอถ่ายเหรอ
เออมาท้ายแล้วแน่
เออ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  เออก็พี่พี่เพื่อนครับ ก็คือเป็น ลุงหมู่บ้านข้างล่างนะครับ แกเนี่ยมาหารากสมุนไพรนะครับเพื่อนำไปขายนะครับลุงแกบอกว่าลุงแกเดินมา ทั้งวันแล้วนะครับวันนี้เพิ่งได้ไม่เยอะนะครับลุงแกขอกลับก่อน นะครับเพราะว่าลุงแกเหนื่อยนะครับเขาว่าเดินมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆไม่เป็นอันตรายนะถือว่ายังคุยรู้จักกันอยู่นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยนั่งพักกันต่อนะพี่เนาะท่าน
แล้วเมื่อกี้เสียงกวนวิบากไต่เขาหรือเปล่า
อืมน่าจะไต่ทางชายแดนข้างล่างนู้นนะพี่
อืม น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะ
ใช่
โอเค
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับพี่ๆถ้ามีอะไร เกิดขึ้นกับผมหรือว่ากับพิซซ่าหรือว่าสิ่งที่ไม่ต้องการมาเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมเรื่อยๆครับโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับก็พี่ๆครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ฟ้าเพิ่งจะ ออกมืดๆเองนะครับบรรยากาศตอนนี้เนี่ยคือวังเวงแล้วนะครับ ไม่มีเสียงแมลงหรือเสียงอะไรร้องเลยนะครับ เสียงอะไรวะ เสียง เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่ชา
ไม่รู้เหมือนกันไหม เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้พี่พี่
ฟ้ายังไม่มืดดีเลยพี่ จมยังไง
ช่างมันเถอะพี่
ดูนะ ฟ้ายังไม่มืดดีครับ
โอเคครับพี่พี่
เราเดินป่าแล้ว
ถ้าฟ้ามืดกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล้องเนี่ยให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมบรรยากาศนะครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะทุ่มเดียวนะครับแต่ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นผมจะรีบอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชม ครับผม
เสียงอะไรวะพี่ทำไมวะไม่รู้ไหมได้ยิน ผมจะอยู่เด่น เฮ้ย อะไรอยู่นั่น
ไม่รู้ตัวอะไรวะพี่
อะไรวะ มายังไง เฮ้ย มายังไงวะ เดินไปเฉยเดินผ่านไปเฉยมันมาไงวะ
ไม่รู้ ไม่รู้พี่ มันเดินไปทางโน้นนะ
บ้าไปแล้ว
เจ๊ง
มาไงวะ
ไม่รู้ โคตรร้อน ร้อนนะ คนหรือผีก็ไม่รู้นะครับทุกคน
จะได้นอนหรือเปล่าวะคืนนี้
ไม่รู้เลยเฮ้ย
ฮะ
เสียงอะไรตรงนั้น
ที่ไหน
เสียงอะไรวะ ได้ยินปะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย
ทางไหนวะพี่ เฮ้ย
อะไร
เอ้าเฮ้ย
เอา เฮ้ย
มันเดินกลับมาวะ
ใครวะ ใครวะเนี่ย
ไม่รู้
อย่าขึ้นห้างกูจะเว้ย
มันเหมือนจะมาขึ้นห้าง เฮ้ยมันจะมาขึ้นห้าง
ไปไหน
อย่านะ มันจะมาขึ้นห้าง เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันจะมาขึ้นห้างพี่ ไปทางไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ
เอาหายไปเฉยเลย
เฮ้ย ได้ยินเสียงตี มันพยายามขึ้นห้างปะวะ
อะไรวะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงอะ
แล้วมันไปไหน
ไม่รู้
มันไม่มี
หายไปไหนวะ
เฮ้ยให้มันหายไปไงวะ ไม่รู้ โอ้ลมมา
ลมแรง
เสียงลม
เสียงลมขึ้นแรงมากพี่พี่ โอ้ยที่มีน้ำดีมากๆมีต้นน้ำ
มียางตัวนะ
เอาไงดี นั่งลง โอ้ยลมแรงเลยอะ ลมมาแรงเลยพี่พี่
โอ้ลมมาแรงเลยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ้า มาจากไหนวะ เฮ้ย มาจากไหนวะ
ใครวะ
เบาๆพี่เบาๆดูดิมันจะไปไหน
เหมือนเจ้าเขาไงวะ
ใช่เหมือนเจ้าเขา
เหมือนเจ้าเขาไง อะไรอะ มาได้ไงวะตึกตึกตึกเดินอย่างเงี้ย โอ้ย ลมมาแรงเลย
ลมก็มาแรงจริง
ไปไหนมันไปไหน
อยู่นู่นอยู่นู่น
เดินเข้าป่า
อยู่นู่น มันเดินหายไปในป่าแล้ว เอาลมมาแรงแล้วเสียงลมมาแรง ได้ยินไหม
โอ้เสียงลม
แรงนะ เอาไงดี
ดูก่อนดิ มันเงียบไปแล้วหายไปเลย มันคนหรืออะไรกันแน่วะ เฮ้ยเสียงลม
ลมก็แรงด้วย
คนหรืออะไรกันแน่วะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ ทางนี้มีอะไรอีกไหม
ไม่มี
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
โอ้ยลมมาแรงเลย ลมมาแรงเลยนะครับนะ
โอเค นอนนั่งพักก่อนเพจ ปล่อยไปปล่อยไป รอดูไหมรอเป่าทำไมรอค่อยเปิดกล้อง แต่เราปิดไฟอยู่เงียบๆดีกว่า
ลมแรงเลย
เชื่อผม
ไปเงียบ
โอเคนะพี่ๆเพื่อนนะเดี๋ยวผมกับพี่ซ่าเนี่ยขออนุญาตปิดไฟอยู่เงียบๆดีกว่านะครับถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกเนี่ยเดี๋ยวจะคอยเปิดกล้องเนี่ยให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตนั่งซุ่มดูกับพี่ซ่าเงียบๆก่อนนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับทุกคน พี่ๆเพื่อนครับ คือตอนเนี้ยเรานั่งมาเนี่ย สองชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยผมก็จะมีแค่มีด เล่มนี้เล่มเดียวนะ ผมจะเก็บไว้ข้างตัวตลอดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอย่างเงี้ยเนี่ยผมกับพิซซ่าเนี่ยขออนุญาตเนี่ยนั่งพักและนอนพักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมนะครับขออนุญาตปิดกล้องตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าในเช้าเนี่ยจะรีบเก็บข้าวของนะพี่นะอาจจะไม่ได้ตื่นมาปิดกล้องนะครับ ก็โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ